สวัสดีครับ ก็มาติดตาม Apple Daily ประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ทิศทางการลงทุนทางฝั่งยุโรปอเมริกาก็ยังอยู่ในทิศทางบวกนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลงนิดนึงนะครับ ปัจจัยหลักๆของทางฝั่งยุโรปวันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็มองไปที่ตลาดน้ำมันด้วย ก็ภาพในส่วนของการรายงานสต็อกน้ำมันของ อี ไอ เอ เบื้องต้นในในส่วนของการผลิตน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาร์เรล แต่ในส่วนของสต็อกโดยรวมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมากกว่าตลาดคาดการณ์นะครับ คาดว่าอยู่ประมาณสัก สามจุดหก ล้านออกมาจริงเนี่ยมัน สิบจุดสี่ ล้าน แต่ว่าปริมาณสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐก็ยังยังเพิ่มสูงนะครับ แต่ว่าประเด็นตลาดน้ำมันเนี่ยไปจับประเด็นที่ ราคาขายน้ำมันนะครับของซาอุเนี่ยก็มีการปรับราคาขายน้ำมันขึ้นนะครับ ในส่วนของราคาน้ำมันที่ส่งออกไปที่ตลาดยุโรปแล้วก็เอเชียทำให้ทิศทางราคาน้ำมันวันนี้ก็ยังทรงตัวอยู่ในทิศทางบวกได้นะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาก็คงน่าจะรอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในวันที่จะมีการรายงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ตำแหน่งงานนะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มขึ้นจากตัวเลขเดือนมกราที่อยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งงานนะครับ แล้วก็อัตราการว่างงานก็น่าจะทรงตัวอยู่ระดับ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทาง อี ซี ทางฝั่งยุโรปก็รอการประชุม อี ซี บี ใน สัปดาห์หน้านะครับ สิบ มีนาคม ซึ่งภาพรวมของ อี ซี บี ก็ประเมินว่าน่าจะมีการเพิ่มในส่วนของ เม็ดเงินการซื้อสินทรัพย์นะครับ จากเดิมที่ซื้ออยู่ หกหมื่น ล้านยูโรต่อเดือนเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีการเพิ่มปริมาณเม็ดเงินการซื้อเข้าไปนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผล บวกในแง่ของความมั่นใจในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงแล้วที่จะไหลเข้าสู่ในส่วนของตลาด commodity แล้วก็ตลาดหุ้นเกิดใหม่นะครับ รวมถึงตลาดไทยเราด้วยนะครับ ก็เป็นประเด็นหนุนให้วันนี้ทิศทางตลาดหุ้นเราถือว่าค่อนข้างจะสดใสทีเดียวนะครับ ก็ภาพรวมๆของเราวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้เมื่อวานนี้นะคะเซ็ตก็ปรับตัวขึ้นดีมากนะคะก็บวกไป สิบแปดจุดสามหก จุด ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้าจุดสามหนึ่ง จุดนะมูลค่าการซื้อขายก็หนาแน่นขึ้นมาที่ หกจุดแปดหก หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะคะก็ส่งผลให้เซ็ตเนี่ยกระโดดข้ามเส้น Up Trend Line ขึ้นมานะคะมุ่งหน้าทดสอบแนวต้านต่อไปบนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง จุดนะคะถ้าคาดว่าวันนี้เนี่ยดัชนีมีแรงแกว่งตัวขึ้นต่อ Sideway Up นะคะก็แนะนำเก็งกำไรไปตามน้ำเลยสำหรับแนวต้านด่านแรกก็วางไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุด หากผ่านไปได้ก็มีเป้าหมายต่อไปสู่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ต่อไปนะคะ Sector Update นะคะดัชนีก็ปรับตัวขึ้นแรงนะคะจากหุ้นในกลุ่ม Big Cap และก็กลุ่มสื่อสารด้วย มีการเก็งกำไรในประเด็น แจ๊ส นะคะ มีแนวโน้มที่อาจจะไม่สามารถ มอบหนังสือค้ำประกันใบอนุญาต สี่จี ได้ทันนะคะตามกำหนดในนักลงทุนก็มองว่าเป็นข่าวดีนะที่ แจ๊ส ไม่ต้องแบกรับภาระหนี้ หนึ่งแสนล้านบาท โดย แจ๊ส เองก็ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันประเด็นนี้นะคะแต่ส่งแต่ยังไงก็ตามก็มีการเก็งกำไรกันไปก่อนแล้วส่งผลให้ตัวหุ้นอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มสื่อสารเช่น True ดี แท็ก Advance เนี่ยก็ได้รับประโยชน์จากการแข่งขันที่ลดลงอย่างนี้เนี่ยก็เลยมีการเก็งกำไรหุ้นในกลุ่มนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ยังคงแนะนำแนะนำเก็งกำไรในหุ้นกลุ่มสื่อสารดังกล่าวต่อไปนะคะโดยหุ้น Big Cap นะคะที่ยังมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นบวกก็ยังมีความน่าสนใจอย่างเช่นตัวพวก ซี พี เอฟ นะคะก็มีการลงทุน ห้าร้อย ล้านบาทขยายฟาร์มหมูนะคะตั้งเป้ารายได้ สามหมื่น ล้านบาทและ ที ยู นะคะก็มีการลงทุน สามจุดห้า พันล้านบาทนะคะปรับปรุงเครื่องจักรขยายพื้นที่โรงงานก็ตั้งเป้ารายได้นะคะที่ สี่จุดห้า ถึง ห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะคะแล้วก็อาจจะมีตัว เค ที บี นะคะที่มีการคาดว่าจะมีการปล่อยกู้ได้นะคะในปีนี้เพิ่มขึ้นนะคะจาก พี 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 Fast Track ที่อาจมีการร้องการเปิดประมูลในช่วง กลางปีนะคะมูลค่าราว หนึ่งแสนล้านบาทนี่ก็รออยู่นะคะ
ครับ ถัดมาที่ตัว Fast Trade นะครับ ตัวแรกเนี่ยเราก็ดูที่ตัวของ Centel นะครับ Centel เนี่ยเราก็แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรนะครับ ก็มองว่าแท่งเทียนนะครับก็เริ่มกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ ก็โดยมีแรงหนุนของซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ แล้วก็บวกกับตัว Indicator เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยที่ยังแกว่งตัวเชิงบวกอยู่เนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนราคาให้มีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อได้นะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็มองแนวต้านนะครับที่ระดับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สี่สิบสอง บาทนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท แล้วก็มีจุด stop เราอยู่ที่ สามสิบแปด บาทนะครับ ถัดมาคือตัว ซี พี เอฟ ครับ ตัวนี้นะครับแท่งเทียนนะครับก็ทำจังหวะยกตัวขึ้นแรงเหมือนกันนะครับก็โดยได้แรงหนุนจากตัวปริมาณการซื้อขายแล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งในระยะถัดไปนะครับถ้าเกิดว่า break out ตัว downtrend line ได้เนี่ยเราก็มองเป้าหมายแนวต้านอยู่ที่ระดับ ยี่สิบจุดห้าศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาทนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทแล้วก็มีจุด stop loss เนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า บาทครับสุดท้ายคือตัว คาราบาวนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเก็งกำไรเช่นกันนะครับแล้วก็เราก็เริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวของแท่งเทียนนะครับวันนี้นะครับโดยได้แรงหนุนจาก แรงซื้อนะครับหนุนเข้ามาเป็นระยะนะครับก็บวกกับตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยที่เริ่มประคองตัวได้ด้วยเนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนราคาเนี่ยมีแนวโน้ม rebound ได้ขึ้นต่อนะครับเบื้องต้นก็มองแนวต้านระยะสั้นที่ระดับ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทครับ
มาต่อกันที่ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับสำหรับตัว เอส ห้าสิบ เอช สิบหก นะครับวันนี้เนี่ยเราก็แนะนำเปิดสถานะ short นะครับในบริเวณแนวต้านระยะสั้นที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ จุดนะครับ เพื่อลุ้นการพักฐานของดัชนีนะครับพร้อมกำหนดจุด stop loss นะครับถ้าเกิดผิดทางนะครับที่บริเวณ แปดร้อยเก้าสิบ จุดครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนระยะกลางครับภาพระยะกลางเราก็ยังคงคำแนะนำถือสถานะ long อยู่นะครับในตัว เอส ห้าสิบ เอช สิบหก นะครับเนื่องจากว่าตัว Modified Sto แล้วก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับยังมีสัญญาณ bullish ต่อเนื่องนะครับเราให้กรอบแนวรับแนวต้านระยะกลางที่ แปดร้อยหกสิบสามถึงเก้าร้อย จุดครับ
ครับก็ภาพรวมทิศทางวันนี้ถ้ากลับมาดูในส่วนของ fund flow ที่มันไหลเข้ามาในตลาดหุ้นแถบ อาเซียนนะครับก็ไทยแลนด์อินโดฟิลิปปินส์เนี่ยสามตลาดเนี่ยก็ฝรั่งก็ซื้อสุทธิในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย ถ้าเทียบเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณร้อย ร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแล้วก็อินโดเนี่ยก็ยังมีวันนี้ก็ไหลเข้ามา ยี่สิบหก ล้าน ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ซื้อระดับ ยี่สิบสอง ล้าน ยู เอส ดอลลาร์แสดงว่ามันก็มีเม็ดเงินไหลเข้ามาในตลาดหุ้นแถบนี้นะครับโดยเข้ามาที่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยเยอะสุดนะครับภาพรวม วันนี้จะเห็นได้ว่าหลักๆเนี่ยใน most active เนี่ยก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มในกลุ่มเซ็ตห้าสิบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ภาพรวมๆ เอ็น วี ดี อาร์ ก็ซื้อ สามพัน ประมาณตัวเลขก็เน็ตซื้อสุทธิประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านโดยหนักๆเนี่ยจะไปซื้อตัว บี บี แอล เนี่ยเป็นตัวเลขซื้อสุทธิ ตัวเลขพันล้านบาทจะอยู่ที่ บี บี แอล นะครับหลักๆที่เราเห็นวันนี้ก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มของ บี บี กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ บี บี แอล เค-Bank แล้วก็จะมีกลุ่มธนาคารกลุ่มโรงพยาบาลสองโรงโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็คือ บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส ที่ปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันมันเข้ามาเยอะๆนะครับตอนนี้ข้ามมาดูที่ภาพรวมดัชนีบ้างนะครับก็อย่างที่เราเคยเรียนว่าบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตรงนั้นน่ะมันเป็นมันเคยเป็นแนวต้าน ในในส่วนของ downtrend ก็คือว่าเซ็ตมันมี downtrend อยู่ตรง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้น ในการขึ้นมา test เมื่อช่วงปลายกุมภาเนี่ยไม่ผ่านตรงนั้นไม่แปลกเพียงแต่ว่าการผ่าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยมันต้องใช้ปริมาณการซื้อขายที่เยอะซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าภาพ confirm ว่ามันเป็นบวกนั้นทิศทางตลาดไม่น่ากลัวซื้อซื้อลงทุนได้ยังคงมองมองเป้าหมายหลักๆเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ อาจจะมีแรงขายแต่หลักๆเนี่ยผมมองที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดหรือว่าถ้าปริมาณการซื้อขายเข้ามาดีๆเนี่ยอาจจะขึ้นไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ได้นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางยังมอง ดีนะครับแล้วก็คืออ่อนถ้ามีแรงขายเพราะว่า ในหุ้นหลายตัวอาจจะมีการการ overbought ในช่วงสั้นได้อาจจะมีแรงขายมาแต่ให้ซื้อในช่วงที่ปรับฐานซื้อได้นะครับโดยมองไปที่หุ้นกลุ่ม Market Cap ขนาดใหญ่นะครับโดยตัวรองรองตัวรองรองในกลุ่มแบงค์ที่อยากให้ดูก็น่าจะมองไปที่ตัว เค ที บี นะครับ ที เอ็ม บี แล้วก็ตัว B นะครับส่วนกลุ่ม กลุ่มโรงพยาบาลโรงพยาบาลขนาดใหญ่ทั้ง บี เอส แล้วก็ บี ดี เอส ผมก็ยังมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ดึงดัชนีขึ้นไปด้วยได้ด้วยนะครับรวมรวมถึงกลุ่มอาหารที่คุณมีนาบอกทั้ง ที ยู ซี พี เอฟ คาราบาวเนี่ย สามสี่ ตัวเนี้ย pattern ทางเทคนิคเนี่ยสวยทุกตัวซื้อซื้อลงทุนจังหวะอ่อนตัวได้เพราะฉะนั้นภาพรวมๆตลาดการผ่านเมื่อวานนี้ มองไปทิศทาง confirm ว่าขึ้นต่อนะครับโดยไปกลัวอีกทีแถวพันสี่ระยะสั้นก็คือถ้ามีจังหวะอ่อนตัวลงมาผมคิดว่าซื้อได้นะครับส่วนปัจจัยบวกที่ตลาดมารอหนุนก็เป็นเรื่องอย่างที่เราทราบกันก็คือ อี ซี บี บี โอ เจ เอฟ โอ เอ็ม ซี ภายในเดือนนี้ก็คงจะเป็นทิศทางการผ่อนคลายนโยบายทางด้านการเงินเพราะงั้นมันมีแรงซื้อเข้ามาเก็งกำไรก่อนนะครับหลังจากที่ผลการประชุมพวกนี้ออกมาหมดเนี่ยตรงนั้นอาจจะมีการ sell on fact ได้เพราะงั้นในช่วงที่ข่าวมันยังไม่ออกผมว่าอ่อนตัวเนี่ยตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ ซื้อลงทุนได้นะครับในส่วนของ Apple Daily ประจำวันนี้ก็ขอจบรายงานเท่านี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ